ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้หูชอบสนุกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้แมตช์วันนี้นะครับผม เป็นการขึ้นลิฟต์นะครับผม และก็ลิฟต์เนี่ยเขาจะพาเราเปลี่ยนด่านกระโดดไปเรื่อยๆ โอเค จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่า เย้ยู มาละพวกเราอยู่ในลิฟต์แล้วแหละตอนนี้อ๋อลิฟต์กำลังพาพวกเราไปด่านใหม่นะครับผมโอเคมาละไปละไปกันเลยพวกเรา ไปถึงข้างบนสูงสุดเลย ไปอาเจ อ้วนมาแล้วแหละอาเจสวัสดีครับ <laughs> ทำอะไรกันอาเจไปดิรออะไรล่ะอาเจิงอาเจิงอาเจอาเจอ๋อยากอยู่เนี่ยอาเจอาเจอ้อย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 มีเหลือรัดด้วย อาเจอ้อยอ้อยโอ้โหล่วงเฉยหลวงก็ทำไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยรัดไงอาจจะเกยได้ปะเนี่ยอาจจะเกยได้ไหมเนี่ยอ๋อได้เว้ยอาเจยไปละโอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> ไปไปไปใจเย็นอาเจิงอาเจิงรออ้วนด้วยอ้อยเกือบตกอ้อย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 วันนี้จะผ่านไปเนี่ยแล้ว อาเจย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 ไปละไปละรอแล้วละอ้วนรอแล้วละอ้วนรอแล้วละไปป้าบโอเคโอเคอ้วนรอแล้วละมาละอาเจยหวัดดี <laughs> น้องผมเหลืองทำอะไรจ้า พี่อ้วนมาละอาเจยอาเจยอาเจยเจยเจยไปเด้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 รอเลยล่ะอาเจก อาเจกอาเจกโอเค โอเค เสียวไว้อาเจก ไปไปอาเจยอาเจยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราตกไปเริ่มใหม่ละอาเจก ตกไปนี่กลับไปในลิฟต์เลยแหละอาเจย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 ไม่มี set point checkpoint อะไรทั้งนั้นแหละไปแล้วเหินเลยแหละอ๋อ เกือบละ อาเจยอาเจยเอาแล้วแหละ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 อ๋อลาด ฉลาดอาเจยโอ้โหอ๋อ อ่าไม่ง่ายเนี่ยอาเจยอาเจยมันก็ง่ายอยู่หรอกอ๋อแต่ถ้าพลาดนิดเดียวนี่คือ <laughs> บอกเลยเดสมาแล้วฮัลโหลไปกันแหละอาเจยอาเจยแล้วแล้วพวกเราอาเจิงอาเจิงหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหน้าหลบหลังอาเจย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 จะถึงแล้วแหละจะถึงยังไกลละพวกเรานิดนึงแล้วไปละอาเจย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 โอ้ ถึงแล้วล่ะเย้ เส้นชัยเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อเท่จริงเลยอ้อนอาเจยอาเจยเย้ มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมลิฟต์มาแล้วอาจจะเกยลิฟต์เปิดแล้วล่ะไปกันเลยเย้โอเคไปละอาเจยหวัดดีอาหารนี่อะไรเนี่ยต้นกระบองเพชรสีชมพูก็มีอ้าวโอ้โห อ่าฮะไปละอาเจงหวัดดีฉันเองแหละนะอาเจมาเด้มาเด้โอ้ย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 โมตะโมอาเจ อ๋อ โมตะโมเกือบแล้วล่ะฮัลโหลอาเจ อาเจรอแล้วแหละรอแล้วแหละอ๋อไปละอาเจเฮ้ยมันห้ามโดนสีอะไรหรือเปล่าไม่นี่โดนได้หมดโอเค ไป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 กันต่อพวกเราหวัดดีแล้วน้องๆตามพี่มากันเลยอาเจ สาวๆสวยๆอาเจอาเจอาหารนมๆลาๆอาเจตามกันมาเลยแหละอาเจปาไปแล้วบ๊ายบายโอเคโอเคอาเจอาเจ ไปแล้วอ๋อเฮินอ๋อเฮินอ่าฮะอ่าฮะพอ เหินเยอะไม่ได้อาจจะเก๋ แล้วอาจจะกระโดดได้ไหมอ๋อได้แล้วล่ะอาจจะเก๋เหินเลยแหละอาจจะเหินมาละอาจจะเอาแล้วแหละงานเข้าละตรงนี้ละเหินโอเคเหินโอเคเหินแล้วล่ะไปรอดแล้วล่ะอาเจ พวกเรารอดแล้วแหละเตรียมเข้าเส้นชัยเลยแหละอาเจ หวัดดีอาเจอ้วนเองล่ะครับ จะใครล่ะครับ อาเจงอาเจงอาเจอาเจ อาเจ โอเคครับ ครับโอเคแล้วแหละอาเจผ่านไหมอ๋ออ่าฮะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนี่ยมันก็สูงเหมือนกันเนี่ยพวกเราแล้วอาจจะเก๋จริงๆรูปแบบมันก็ดูง่ายนะอาจจะเก๋พอเล่นจริงๆนี่คือถ้าตายเริ่มใหม่แหละอ่าฮะมีความยากเยอะอาเจ อาเจไปแล้วเข้าเส้นชัยละพวกเราเย้อาจจะเก๋ รอบสองแล้วแหละเข้าเส้นชัยหวัดดีอาเจอาเจเย้ อ้วนเองแหละอาเจ ก่อนนะครับน้องๆแมตช์นี้นะครับผมอ๋อก็ไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับผมพี่ว่ากลางๆนะโอเคจริงๆแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกคนเลยอ๋อสนุกเลยแหละฮัลโหล อาจจะเก๋เพลิดเพลินเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้เลยแหละแมตช์นี้ฮัลโหล อาเจ ลิฟต์กระโดดอาเจเราไปชมกันต่อดีกว่าพวกเราเย้อาจจะเก๋ไปกันต่อ เตรียมพวกเราลิฟต์มาแล้วอาจจะเกยลิฟต์มาแล้วอาเจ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 เตรียมไว้แล้วลิฟต์จะพาไปส่งที่ไหนอาเจด่านอะไรอ่าฮ่าฮ่าอ่าฮ่าฮ่าด่านอะไรเนี่ยอ่าฮะบวกลบคูณหารพวกเราอาจจะเกยไปแล้วแหละไปเลยอาเจไปดิอ๋อฮะมีสะพานแตกด้วยเหรอนะฮะโอเคอาเจหลบซ้ายหลบขวาเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหลังอะไรอาเจอาเจโอเคโอเคสวยงามไต่บันไดไปเลยแหละเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกวนมาแล้วครับไปไปโอ้ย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 โอเคโอเค อาเจอาเจหวัดดีอาเจ อ้วนเองแหละจะใครล่ะกุ๊กกู อาเจ อาเจโอเคเจี๊ยกเจี๊ยกโอเคเจี๊ยกเจี๊ยก อ้วนอยู่นี่แล้วตามกันมาแล้วอาหารสะพานแตก อาเจ อาเจเกยกุยกิ้วโอเคนี่มันต้องกระบองเพชรสีส้มนี่นะ อาเจ อากี้เราเจอสีชมพูนี่นะอาเจ อันนี้สีส้มใจเย็นๆไปละไปกันต่อลาลาอ๋อคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลาอ๋อเหยียบหัวไอ้พวกนี้ไปเลยป้าป้าปลาปลาปลาโอเคผ่านแหละอาเจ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 โอเคสวยงามไปแหละอ่าฮะ ข้ามสะพานอินโดมรณะต้องมีมรณะอีกแล้วฮัลโหล อ้อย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 อ้วนตกไปเยอะเลยแหละอาเจอ๋อมัวแต่โมเยอะไปแหละโอ้โหรอบนี้เราต้องจริงจังเลยแหละพวกเราเราโมเยอะเกินไปอ๋อกลับมาตัวกระบองเพชรสีส้มแล้วแหละ ไปกันต่ออาเจอาเจอาเจต้องใจเย็นหน่อยแหละอาเจพวกเราใจร้อนเกินไปแหละอ้วนใช่ไหมแน่นอนครับเราใจร้อนเกินไปนิดหน่อย อาเจ เจ เจโอเคสวยงามไปละไปละละไปละละไปละอาเจอาเจอ๋อเมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้นี่อาเจโอเคอาเจโอเคอาเจโอเคอาเจ โอเค มันเดี๋ยวข้างบนไม่ได้นี่หว่าตะกี้เราเดี๋ยวข้างบนเลยตกอาเจ อาเจ อาเจไปไปไปละอ๋อเวลาจะหมดแล้วล่ะอาเจเกยถึงแล้วแหละ อ้วนถึงแล้วแหละเย้อาเจเจหวัดดีอ้วนถึงอีกแล้วอาเจง เย่เย่สวัสดีครับเข้าเส้นชัยก่อนละ ลิฟต์กำลังปิดพวกเราเย้อาจจะเกยอ้วนผ่านแล้วแหละอาเจ เตรียมเลยแหละอ่ะฮะลิฟต์จะพาไปส่งเราที่ไหน ดึมตืดึมตืดึมตืดึมหวัดดีอ้วนอีกแล้ว อาเจอ่าฮะอ่าฮะด่านเมี่ยงอ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอะไรกันเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล อาเจ ไปดิฮัลโหลรอเลยล่ะอาเจไปละไปละอ้วนแล้วล่ะอ้วนไปก่อนแหละบ๊ายบายเย้อ้วนไปแล้วล่ะอาเจ เหินเวหา อาเจงอาเจง อาเจงโอ้ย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 ไม่ต้องอันบน อันล่างพอเฮ้ยอันนี้เป็นบวกเลขนี่เหรอ2 บวก 2เท่ากับ4อาจจะเกยหรือใครจะตอบ22ก็ได้นะอาจจะเกยอาเจ ตอบ22ก็ล่วงเลยแหละอาจจะเกยสะพานขาดขาดอีกแล้ว อาเจ อาเจ ไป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 พวกเราอาเจโอ้ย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 ไอ้ยาโอเคโอเคฮะเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วล่ะอาเจ ใจเย็นครับโอเคสวยงามค่อยๆกระโดดเดี๋ยวไม่ผ่านเรื่องอ่ะไอ้อ้ายาอาเจอันนี้อีกแล้วอาเจ อันนี้อีกแล้วอาเจไปละอาเจ รัดได้ไหมรัดฉันอยากรัดได้รัดได้เปล่าเฮ้ยรัดได้ดิรัดได้ไหม โอเครัดดีกว่าอ๋อว่ามันกอนี่ว่ามีรัดด้วยพวกเราอาจจะเกยมีรัดเฉย สบายเลยแหละมีรัดเฉย สายลัดครับสายลัดอาเจอาเจ อาเจ อาเจ โอเคโอเคไอ้ยังไงเนี่ยอันนี้ปากกระโดดดีกว่าจะเคย ไม่ไหวเดี๋ยวตรงกลางให้มันล่วงขึ้นมานี่เริ่มใหม่นะพวกเรา ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าพวกเราอาจจะเจกระโดดดีกว่าอาเจอาเจจะใช่อีกแล้วพวกเราเย้ จึ๊กกระดูโอ้ครับจะใช่อีกแล้วครับเย่เย่เย่อ๋อสวยงามตะแป๊ะเถอะว่ะ เย่เย่อ้วนอีกแล้ว ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมส่วนวันนี้ พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้ยู